สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำรีวิวเฉพาะกิจนะครับ กับเครื่องชาร์จฟื้นฟูแบตสลายซัลเฟตรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น AOD Pro V.2 สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเครื่องรุ่นล่าสุดที่ประกอบขึ้นมานะครับ เพิ่งทำเสร็จวันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมามาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออธิบายการทำงานของตัวเครื่องก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้ออกแบบให้ใช้งานได้ครอบคลุมมากที่สุด ก็คือเราจะมีทั้งระบบ manual มีระบบ auto เลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆ ตัวนี้จะมี volume แค่ตัวเดียวนะครับ มี volume ตัวนี้ตัวเดียว นอกนั้นจะเป็นระบบเพิ่มเติมที่เราจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มต้นเปิดเครื่องทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คีบแบตเตอรี่ไว้เรียบร้อย เครื่องรุ่นนี้จะคีบแบต ก่อนเปิดเครื่องหรือคีบแบตหลังเปิดเครื่องก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีระบบรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่องนะครับ ก็คือจะมีสวิตช์ตัวนี้เป็นตัวควบคุมการทำงาน การเปิดปิดหน้าเครื่องนะครับ ในส่วนด้านบนตัวนี้นะครับ จะมี volume แค่ตัวเดียว แล้วก็จะมีสวิตช์อีกสองตัวคือสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ volume ตัวนี้มีหน้าที่คุมโวลต์คุมแอมป์ตามปกตินะครับรีเลย์ตัวนี้ก็เปิดปิดหน้าเครื่อง ส่วนช่องรูตรงนี้ก็จะเป็นรีโมทชุดเซนเซอร์รีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ไฟ โอ ซี เป็น แอล อี ดี สีเหลืองนะครับ ส่วนสวิตช์สีขาวตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกระบบ auto pulse แล้วก็เป็น ฟังก์ชันเลี้ยงกระแสในตัวนะครับ ก็คือตัวนี้จะไม่เลี้ยงกระแสเราจะไม่มี volume ปรับแล้วนะครับ เราจะปรับที่รีโมทคอนโทรลหรือว่าเราจะเซตค่าไว้ให้เป็นการเลี้ยงกระแสเลยก็ได้นะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็คือสวิตช์สแกนความถี่สลายซัลเฟตนะครับ เขาจะทำงานสองหน้าที่ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมจะใส่ เอ็ม ซี ยู มาทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ สี่ ชุด คือสามารถเลือกใช้งานได้ตามความพอใจเลยนะครับ ตามจินตนาการ ก็คือถ้าใครที่ไม่ชอบความถี่ ไม่อยากได้ความถี่ เพิ่มเติมก็คืออยากได้ความถี่เดิมของตู้เชื่อมนะครับ คือเราจะเน้นการใช้กระแสชาร์จอย่างเดียว เราก็ไม่ต้องยุ่งกับด้านล่างนะครับ ก็คือปิดสวิตช์ทุกตัวไว้ ก็แค่เปิดสวิตช์รีเลย์หน้าเครื่อง เราก็ปรับกระแสชาร์จได้ตามต้องการ เครื่องรุ่นนี้เป็นระบบ full wave นะครับ คือออกแบบมาให้ครอบคลุมมากที่สุด อยากใช้แบบไหนก็ใช้งานได้เลยนะครับ จะใช้ความถี่หรือไม่ใช้ความถี่ ก็สามารถผสมผสานกันได้ mix ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ จะมีระบบ auto pulse แล้วก็การควบคุมระบบ สามารถปรับจากหน้าเครื่องก็ได้ หรือว่าจะคุมผ่านรีโมทคอนโทรลหรือว่าคุมผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายในส่วนข้างล่างนี้ต่อนะครับ ในส่วนของชุดด้านล่างนี้จะเป็นชุด เอ็ม ซี ยู นะครับ ที่ควบคุมระบบ auto ทั้งหลายก็คือจะมีสวิตช์เลือก auto หนึ่ง auto สอง manual แล้วก็ปุ่ม Start Stop นะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ศูนย์จุดเก้าหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็มีสวิตช์เลือกระหว่าง เอ็ม ซี ยู ตัวที่หนึ่ง เอ็ม ซี ยู ตัวที่สอง สามารถเลือกใช้งานได้ หรือว่าเราไม่ใช้ชุดข้างล่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือ off ไว้ให้หมด เราจะใช้เฉพาะข้างบนก็คือเป็น volume ปรับโวลต์ปรับแอมป์ตัวเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมคีบแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ คีบแบตเตอรี่ แต่ถ้าเรายังไม่กดสวิตช์ on เครื่อง เปิดปิดหน้าเครื่องนะครับ ก็ยังจะไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็โชว์เป็นโวลต์ของแบตเตอรี่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์เปิดปิดหน้าเครื่องนะครับ หลังจากเราเปิดสวิตช์รีเลย์แล้วนะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะ on ก็คือจะมีไฟโชว์สีแดงนะครับ รีเลย์ on เป็นโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ สวิตช์ ผมจะปิดไว้ off ทุกตำแหน่งนะครับ ทั้งแผงชุดล่างแล้วก็แผงชุดบน ผมจะเปิดแค่สวิตช์ตัดต่อหน้าเครื่อง แล้วก็ volume ตัวนี้ก็สามารถ หมุน ได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่การชาร์จที่กระแส ห้า แอมป์นะครับ อันนี้เป็นการชาร์จ ระบบ full wave ปกติเป็นความถี่ของตู้เชื่อมนะครับ ก็เป็นความถี่ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมชาร์จที่กระแส ห้า แอมป์ระบบ full wave นะครับ ถ้าเราอยากจะ เปิดระบบ auto pulse เราก็เปิดได้เลยที่สวิตช์สีขาวตัวนี้นะครับ พอเปิด auto pulse สังเกตที่เข็มนะครับ แล้วก็สังเกตดูที่ไฟ auto pulse นะครับ เขาจะเริ่มทำงาน auto pulse ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน pulse ไปเรื่อยๆนะครับ จะวน loop ไปเรื่อยๆ ก็คือจะเปลี่ยนทั้ง pulse กระแทก slow pulse หรือ pulse อะไรต่างๆนะครับ pulse ยก pulse อะไรก็จะรวมอยู่นี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมตั้งการเลี้ยงกระแสไว้เป็นแบบลงถึงศูนย์นะครับ ถ้าเราอยากจะ เปลี่ยนนะครับ ก็คือเราจะ ปรับการเลี้ยงกระแสเราสามารถปรับได้ที่ตัวรีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นรีโมทที่ไปกับชุดจริงๆ จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เลี้ยงกระแสนะครับ ให้ลงมาที่ครึ่งนะครับ ผมจะลองกดที่รีโมทนะครับ กดปุ่ม บนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับ ผมจะเลี้ยงกระแสมาที่ครึ่งนะครับ ให้สังเกตดูตอนลงของเขานะครับ เดี๋ยวรอระบบ pulse ทำงานนะครับ auto pulse เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาจะลงมาที่ครึ่ง ถ้าอยากให้ลงมากลงน้อยเลี้ยงกระแสเราก็ปรับได้ที่ตัวรีโมทนะครับ หรือจะปรับในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูในลำดับต่อไป ถ้าเราอยากให้ลงถึงศูนย์นะครับ เราก็กดที่ รีโมทตัวซ้ายมือบนสุดนะครับ เขาก็จะลงถึงศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาก็ลงถึงศูนย์แล้วนะครับ ก็คือการเลี้ยงกระแสสามารถได้ปรับได้ที่ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือสวิตช์สแกนความถี่สลายซัลเฟตนะครับ เราสามารถกดเพื่อที่ทำงานร่วมกันได้นะครับ ตอนนี้ผมสาธิตเฉพาะการใช้งานแผงด้านบนนะครับ ก็คือมีการปรับโวลต์แอมป์แล้วก็ปรับ auto pulse แล้วก็ปรับ โหมดสแกนความถี่สลายซัลเฟตนะครับ แค่นี้เราก็ทำงานได้แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องไปปรับอะไรยุ่งยาก มี volume แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สวิตช์อีกสองตัวในการทำงาน ถ้าเราไม่อยากใช้โหมด สลายซัลเฟตแล้วก็ปิด เราใช้เฉพาะโหมด auto pulse แล้วก็ เป็นการ ลงถึงศูนย์นะครับ ตัวนี้เราไม่เลี้ยงกระแสนะครับ ก็เป็นการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแผงด้านบนก็คือทบทวนอีกครั้งนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดหน้าเครื่อง อันนี้เป็นปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ auto pulse แล้วก็เลี้ยงกระแสนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นระบบสแกนความถี่สลายซัลเฟตนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดหมดก็ได้นะครับ เป็นการชาร์จ full wave ปกติ ห้า แอมป์นะครับ ก็คือถ้าใครไม่อยากใช้ความถี่ไม่อยากใช้ระบบอะไรช่วยก็ปรับเป็นการปรับแอมป์ตามปกติเหมือนทั่วๆไปได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแผงด้านบนในการใช้งานปุ่มต่างๆนะครับ เรามาต่อกันที่ชุดควบคุมด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ auto นะครับ ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องตามปกตินะครับ สวิตช์ทุกตัวอยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ รีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่องก็ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่องนะครับ พอกดแล้วก็จะเป็นการโชว์โวลต์แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่ครบวงจรพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ชุด เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ auto นะครับ ผมก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สังเกตดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะโชว์ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันค่อนข้างจะตัวเล็ก พอบูต พอบูตการทำงานเข้ามาที่หน้าจอนะครับ เขาก็จะขึ้นที่โหมด ที่นี้นะครับ auto auto pulse mode หนึ่งนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือ auto pulse mode หนึ่ง ตัวที่สองคือ auto pulse mode สอง สวิตช์ตัวที่สามก็คือระบบ manual นะครับ สวิตช์ตัวที่สี่ก็คือ start stop ผมจะลองยกตัวอย่างการชาร์จในระบบ auto หนึ่งนะครับ auto หนึ่งก็คือการสลับความถี่แทรกความถี่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์แล้วก็ เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความถี่นี้เป็นความถี่ที่เพื่อนๆทางบ้านนะครับ ขอให้ทำขึ้นมาเพราะว่ามีอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่บอกว่าความถี่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์ ผมก็เลยทำออกมาเป็น สอง ความถี่สลับให้นะครับ จะเป็นโหมด auto หนึ่งนะครับ ตอนนี้หน้าจออยู่ที่ เดี๋ยวผมจะกดเป็นโหมด auto หนึ่ง ตอนนี้ auto pulse mode หนึ่งแล้วนะครับ เราก็กดสตาร์ทที่ปุ่มสีแดงนะครับ พอเรากดสตาร์ทเราก็หมุน volume ปรับกระแสได้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ เข็มจะกระดิกนะครับ ก็คือเหตุผลที่กระดิกก็คือเป็นการปล่อยความถี่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์แล้วก็ เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์สลับกันนะครับ ผมจะเขียนไว้ที่สลับ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ สลับความถี่แล้วก็แทรกความถี่เข้ามาในตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้เป็นการทำงานที่ความถี่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์สลับกับความถี่ เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ เข็มจะกระดิกแบบนิดๆนะครับ จะไม่สั่นเหมือน เหมือนระบบพันสิบเฮิรตซ์นะครับ เข็มจะกระดิกหน่อยๆนะครับ สังเกตดูที่เข็มนะครับ เข็มจะกระดิกนิดเดียว ตอนนี้หน้าจอก็จะสลับความถี่ที่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์แล้วก็ เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็นการเปิดระบบ auto หนึ่งนะครับของชุด control ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนเราปิดไว้หมดเลยนะครับ เรายังไม่ได้เปิดระบบ auto pulse เราสามารถเปิดระบบ auto pulse ร่วมด้วยได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราสลับความถี่แทรกความถี่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์แล้วก็ เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์ผมจะลองเปิดระบบ auto pulse ช่วยนะครับ พอเปิดระบบ auto pulse นะครับเขาก็จะแทรก pulse auto เข้าไปให้นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนระบบ pulse ในรูปแบบต่างๆ เข้ามาเป็นตัวเสริมกับชุด auto pulse โหมดหนึ่งนะครับ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างแผงชุดด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้ครอบคลุมมากที่สุดก็คืออุดช่องโหว่ต่างๆนะครับ คือสามารถเลือกใช้ได้ตามจินตนาการนะครับ อยากได้ความถี่ไหน ยังมีอีกหลายความถี่นะครับ ที่ผมเขียนไว้ในชุด เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ คือจะมีความถี่แบบ manual ให้เลือกด้วย คืออยากได้ความถี่ไหนก็แจ้งผมมาได้นะครับ แต่ว่าผมจะเขียนไว้แค่สี่ความถี่นะครับ สี่ความถี่หมายถึงว่าในโหมด auto สอง จะเป็นการปล่อยความถี่ออกมาสี่ความถี่นะครับ เวลาก็แล้วแต่อยากได้กี่นาทีก็สามารถเซตค่าได้ สามารถเลือกความถี่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำงานในชุด control ด้านล่าง ตัวนี้ในโหมด auto หนึ่ง mix กับระบบ auto pulse ด้านบนนะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ โดยการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มระบบสแกนความถี่สลายซัลเฟตเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็กดสวิตช์ได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นการทำงานระหว่างชุด เอ็ม ซี ยู ด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นระบบ auto หนึ่ง ผสมกับระบบสแกนความถี่สลายซัลเฟต แล้วก็ mix รวมกับระบบ auto pulse ด้วยนะครับ โดยการชาร์จกระแสอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ ในโหมดนี้เขาจะเป็นโหมดสลายซัลเฟต เขาจะสแกนความถี่ยิงความถี่ออกมาตั้งแต่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ จนถึง สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็จาก สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ มี สอง step แล้วก็จะมีความถี่พิเศษที่เขียนเข้าไปอีกนะครับ เป็นการสลายซัลเฟต สังเกตที่ไฟตรงนี้นะครับ จะมีไฟสีแดงคือไฟรีเลย์ on แล้วก็ไฟ auto pulse สีขาวนะครับ แล้วก็ไฟสลายซัลเฟตนะครับ สีส้ม ตอนนี้ทำงานร่วมกัน สาม ระบบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างชุด auto pulse โหมดหนึ่ง แล้วก็ชุดสแกนความถี่สลายซัลเฟต แล้วก็ชุด auto pulse เลี้ยงกระแสนะครับทำงาน สาม ระบบ ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม ซี ยู ตัวที่สี่ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ผมจะเพิ่มระบบ ตัวนี้นะครับสังเกตดูที่เข็มนะครับ เป็นการทำงาน สี่ รูปแบบนะครับในตัวนะครับ คือความถี่ผมจะใส่ความถี่ สิบ เฮิรตซ์ไว้นะครับ แล้วก็ความถี่เดี่ยว เจ็ดจุดห้า กิโลเฮิรตซ์อีกความถี่หนึ่งนะครับ คือสามารถเลือกใช้ได้เลย ถ้าสังเกตฟังดีๆจะมีเสียงความถี่ออกมานะครับ ความถี่จะเละเทะไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าใครชอบความถี่สามารถผสมผสานเข้าไปได้เต็มที่นะครับ สี่ mix รวมกัน สี่ เอ็ม ซี ยู นะครับ ตอนนี้ที่ทำงานอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการรีวิวการใช้งานเครื่อง AOD Pro V สอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำขึ้นมานะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับสำหรับใครที่ชอบลูกเล่นนะครับ ก็คืออยากได้โหมดเกี่ยวกับความถี่ตัวนี้จะมีให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะครับ ยังมีโหมด Auto สอง โหมด Manual เลือกความถี่ด้วยตัวเองได้อีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะทำเป็น step step เป็น อี พี ให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เป็นการทำงานรวมกัน สี่ ชุด เอ็ม ซี ยู นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตในโหมดอื่นให้ดูนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะมีให้ชมแบบต่อเนื่องหลาย อี พี นะครับ ตอนนี้นั่งทำรีวิวอยู่ข้างบ้านนะครับ ข้างถนนเลยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ